สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน มาเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง น้องบีม มันอีหยังนี่ จักสิมันอีหยังพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ บีมจะทำอะไร สวัสดีครับ เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดอีหยัง
เช็คของ
เช็คของหรือเฮ็ดหยัง สิถ่ายรูป
สิถ่ายรูปโปสเตอร์เฟซ หน้าเฟซใหม่ เดี๋ยวก็แต่งหน้าก่อน แต่งอยู่บ่วะ
มาเบิ่งน้องบีมกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่า
เป็นบ้าแล้ว
เป็นบ้าอีหยัง มันอีหยังพี่น้อง สิมาแต่งหน้า สิมาแต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุด ใส่ชุดของเพิ่นแล้วก็สิถ่ายรูปลงเฟซของเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อ <laughs> มาดูกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง อันนี้ เดี๋ยวเฮามาแอบถ่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งพี่น้อง มันอีหยังกะดอกกะเดี้ย มาเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งน้องบีม
ทดสอบเบิ่งก่อน บ่ได้ใส่
อันนี้คนรู้อยู่หม่องใด
ลองใส่เบิ่งก่อน
เพิ่นว่าหม่องใด นายผู้ช่วยจ้อยอยู่หม่องใดนะ
อิหยัง ตัวประหลาดหรือตัว คือเอา แต่งตัวถ่ายรูปมัน ขึ้นโปรไฟล์เฟซใหม่เสร็จแล้ว
อันมันปลายป้ายพุ่นเนี่ย
พี่น้อง อยากหัวหลาย เอา เฮ็ด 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 พี่น้องเพิ่นสิถ่าเบิ่งเร็วๆ เฮ็ดเบิ่งดูมันสิงามบ่
บ่ได้แต่ง
แต่งงามๆ
หน้าสิเข้าแปลงบูบู
เอาแต่ง
มึงเอาไปทัก จะได้
ครับพี่น้อง <laughs> เตรียมของเตรียมหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังของเพิ่น มาเบิ่งน้องบีมกันค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังของเพิ่น มาเบิ่งกันค่ะ
ฮอดสีบุเลี้ยงไป
เอาพี่น้องให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจ คิดจังใดค่อยมาแต่งหน้าอันนี้ เอาคิดจังใดเอา
คิดจังใดวะติ สิอันถ่ายรูปแล้วก็ไปขึ้นโปสเตอร์เฟซใหม่
โอ้ อยากเฮ็ดโปสเตอร์เฟซใหม่ อยากได้รูปหมอลำ
แม่น
ป๊าด สะอ่อนเนาะ อยากถ่ายรูปหมอลำ อยากเฮ็ดรูปโปรไฟล์ใหม่ว่าซั่น มักอีหลีบ่ มักในการเป็นหมอลำอีหลีบ่
มักอยู่ แต่ก็บ่ได้เป็นจักเทื่อ
แต่ก็บ่ได้เป็นจักเทื่อ แต่ว่ามัก
มัก อยากสืบสานแบบ
อยากใส่ชุดเพชร
แม่น
อยากใส่ชุดเพชร อยากแต่งหน้างามๆ
แม่น ต้องเลย
เอาพี่น้องมาเบิ่งกัน สิเป็นแบบใดพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าบอกให้
ป่วง
บอกให้ปั่นผ้าก็บ่ปั่น มาขึ้นอีหยังมื้อนี้ เฮ็ดอีหยังมื้อนี้ สิจะเบิ่งพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนหมอลำสุผู้สุคน FC แม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL
เบิ่งอีบ้าเด้อบัดนี้ บ้าขึ้นแล้ว บ้าสุดเพชรเลยนี่
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ มานั่งแต่งหน้าแล้วก็สิใส่ชุดเพชรว่าซั่น ว่าแต่อยากหัวแฮงเนาะบีม เอามาเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ แต่งหน้ามาแล้วใส่ชุดแล้วจะเป็นแบบไหน มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจ
สิเปลี่ยนเป็นคนละคนบ่
<laughs> สิเป็นแบบใด
รอติดตามเลยครับเด้อ
แต่อยากหัวเนาะ
เอาละบัดนี้ โอ้ย โอ้
<laughs> พี่น้อง มาติดตามชมกันค่ะ เพิ่นคึกเพิ่นคักอีหยังดอก จะว่ากินอีหยังมา ค่อยว่าคึกมาคัก
มื้อเช้านี้อันตื่นมาก็ต้มน้ำร้อนกินอันกาแฟสะเดิด มันก็เลย
ก็เลยคึกก็เลยคักบ่
แม่น มันก็เลยแบบอยู่บ่เป็นนะ
<laughs> เอา ฟ้าวแต่ง เอา ฟ้าวเฮ็ด เอามาสิ เป็นแบบใดให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งได้ชมดูเอา
ไปชาร์จแบตนี่วะ
ทีแรกว่าสิแอบถ่าย บัดนี้บ่แอบถ่ายดอก ให้เพิ่นเบิ่ง ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งได้ชมว่า น้องบีมเพิ่นมักในการเป็นหมอลำแล้วเพิ่นเป็นแบบใด เฮ็ดอีหยังแบบใดให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่ง มันสิงามบ่ สิตาฮักบ่ ให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งดูนี่ เอา
มันก็สิบ่
แต่งให้มันครบเครื่อง
เอาครบเครื่อง
แต่งให้มันครบเครื่อง เพิ่นว่าอั่น เดี๋ยวสิแต่งให้ครบเครื่องว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็สิใส่ชุดเพชรให้เบิ่ง สิเฮ็ดรูปใส่โปรไฟล์ใหม่ว่าซั่น ใส่โปรไฟล์ในเฟซใหม่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สมกับเพิ่นอยากเป็นหมอร้องหมอลำ เพิ่นมักหลาย
มัก
มักคัก
มักอีหลี
มักในการแต่งตัว มักในการได้ใส่ชุดเพชร ได้ใส่เครื่องประดับงามๆ
ได้ใส่ก็ดีใจ
ได้ใส่ก็ดีใจ หัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็เก่งดอก ใส่เงยเบิ่งดู ป๊าด พี่น้อง <laughs>
เอาแบบ แต่งขนตาไปคือบ่แม่น แต่งอันนั้นแต่ว่า
เอาที่ต้มยำพวก ต้มยำเนี่ย
บ่ เที่ยงบ่
โอเคงามแล้ว
โอ้โห
พี่น้อง
โอ้โห
เพิ่นสิแต่งหน้าใส่ชุดเพชรเด้อครับพี่น้องเพิ่นเตรียมของเตรียมหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs>
กิน4 ปีเสร็จแล้ว
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ป่วง มื้อนี้ป่วงเลยจักหน่อย
<laughs> ใส่เงยขึ้นดู
เริ่มเห็นไป เริ่มเห็นวีแววไป
<laughs> ดูพี่น้อง <laughs> ใส่เงยขึ้นดูบีม
อืม
ใส่เงยขึ้น
บ่เห็นหุ่ง
ได้เงยขึ้นมึงดู พี่น้อง
เย้
<laughs> เฮ้ยยืด
ไม่ยืน
พี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อ สิออกมาเป็นแบบใดให้เบิ่งครับพี่น้องบัดนี้ จะออกมาเป็นแบบไหน แต่งหน้าใกล้แล้วไป
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง
อันแล้ว
คนตาเรายาวโพด
อ๋อแต่งส่ำนี้แหละ เต็มเครื่องแล้ว
ลิปนี่ลิปสติกเลย แก้มมันก็บ่ปัด
แต่ว่าขึ้นอีหยังเนาะมื้อนี้เนาะอยู่ดีๆมาแต่งตัวอันนั้นใส่ชุด โอ้
สวยจังเลย ทำไมใส่วิกนี่คือเลย
ใส่เงยขึ้นดู
ปากเราหน่อย ปากแม่งโคตรน้อยเลย
จ๊ะเอ๋
มันด้วย
เสร็จแล้วพี่น้องบ้าแต่งตัวเองพร้อม เอาพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะหันหน้ามาเบิ่งดู โอ้
เยี่ยม
พี่น้องมาเบิ่งค่ะ แต่ว่ากับปัดอันนี้ลงอีกจักหน่อย โอ้ พี่น้อง
อืม
เอา
ถึงเวลาแล้ว
มาใส่สูทเบิ่งดู
ถึงเวลา
<laughs> จะว่าขึ้นอีหยังเนาะ เป็นมื้อหยังบีมเธอคือมันมาแต่งตัวใส่สูทใส่หยัง
วันศีล
<laughs> มื้อนี้เป็นวันพระเต
เออ
เออมื้อนี้วันพระอีหลี มื้อนี้วันพระอีหลีก็เลยขึ้น
ของขึ้นแล้ว
โอ้ เป็นวันพระอีหลีพี่น้อง
วันพระมื้อนี้
มาแต่งหน้า มาแต่งหน้าใส่สูทอันนั้นนี่
ขึ้น มันขึ้น
ล้ำถวายจ้า
ขึ้นยามวันพระ
เขาเรียกว่าส่งอะไรเนี่ย
<laughs> เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเงยขึ้นเบิ่งดูให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งดูเป็นจะได้เป็นพระเอกบ่พี่น้องเงยขึ้นดู
เดี๋ยว
ครับพี่น้อง
ก็ไปซื้อนี่ดู
เอาเงยขึ้นเบิ่งดู
เอาเนี่ยจะไปซื้อนี่
แพ็คนึงน้ำมาไปแช่ในตู้เย็น
โอ้พี่น้อง
หนัง
ใครแน่บ่ค่ะมื้อนี้ขึ้นอีหยังบ่ <laughs> มื้อนี้ขึ้นอีหยังบุพี่น้อง
วันนี้วันศีลวันพระก็เลย
<laughs> ชุดแดงชุดนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC ใจดีจาก USA นะคะ ขอขอบคุณหลายๆ พี่สาวจากทาง USA ซื้อให้น้องบีมป๊าดพี่น้อง คิดจังได๋ค่อยมาแต่งตัวพวกนี้
เดี๋ยว
ไปเตยไปหูดซิปให้เขาดูเอาป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเอาเข้า ตัวใหญ่โพด เป็นจังไดพี่น้องใครแน่บ่ค่ะเบิ่งดูนี่ <laughs> ใครบ่ค่ะพี่น้องใครแน่บ่โอ้อยู่ดีๆมาแต่งตัวไหมค่ะพี่น้องเป็นจังได <laughs> เบิ่งให้แม่นางตองอูหน่อยค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ จะว่าคิดจั่งใดค่อยมานั่งแต่งหน้าให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะบีมเอ้ย ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้มาไว้ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งดู เอาฟ้อนเบิ่งดู เอา
ฟ้อนบ่เป็น
ฟ้อนบ่เป็นสิเป็นหมอลำได้
เอาอันนี้ลูกสาว
ฟ้อนบ่เป็นสิเป็นหมอลำได้ หมอลำเขาก็ต้องฟ้อนเป็นตั๊ว
ฟ้อนบ่เป็นแล้วมันมีเพลง
ฟ้อนบ่เป็นแล้วมันมีเพลงอะ มันเย็น
เดี๋ยวก่อน
ใส่เบิ่งติ
ใส่ตู้เย็นก่อน
เสร็จแล้วพี่น้อง
โคตรคือพระเอกเลยจ้ะ การแต่งตัวหมอลำมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้
เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นตาเป็นพระเอกน้อยได้บ่ เป็นการเป็นพระเอกต้องหัดฟ้อนก่อน หัดฟ้อน หัดลำก่อน บ่มีเพลงก็ต้องฟ้อนได้ ต้องหัดได้ พี่น้อง <laughs> อยู่ดีๆ มาแต่งตัวหมอลำ สิถ่ายรูป ถ่ายรูปโปสเตอร์กับของว่าซั่น เฮ็ดโปสเตอร์กับของ แล้วก็สิถ่ายลงหน้าเฟซบุ๊กว่าซั่นพี่น้อง ไปดู ไปยืนอยู่หน้าร้านตำบักหุ่งดู ไปเร็วๆ เอาฟ้อนมึงดูบัดนี้
เอาตำบักหุ่งวะ
เออ เอาฟ้อนดู พี่น้องเป็นจั่งใด ไคแน่บ่ มึงดู <laughs> อิ๊ว สมกับอันนั้น เพิ่นอยากเป็นหมอร้องหมอลำนะคะเนาะ ขอขอบคุณชุดสวยๆ จากผู้ใหญ่ใจดี FC ใจดีจากทาง USA นะคะ บอกว่าน้องบีมมัก เลยซื้อมาให้ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา เอาฟ้อนเบิ่งดู เตเตเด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  เอาเต้นให้เบิ่งดู เตเตเดเดเดเตเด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 เตเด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 เต ใส่มาเบิ่ง เอาหันหน้ามาเบิ่งดู ไคแน่บ่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดคะ
ได้บ่ พูดเลย
ได้บ่ครับพี่น้อง ได้บ่ อ่ะ เตเตเดเดเดเตเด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 เตเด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 เตเดเด แต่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 
คือว่าล่ะ
แต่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 มื้อขึ้นหยังเนาะมื้อนี้มื้อนี้ขึ้นอีหยังเนาะวันพระบ่คือขึ้นใส่วันพระแต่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 ตำบักหุงตำบักหุงตำบักหุงตำหุงตำตำบักหุงตำตำบักหุง <laughs> เป็นจังไดพี่น้องไข้แน่บ่เอาไข้แน่บ่ผู้ใดว่าน้องบีมไข้แน่อยู่เพราะสิสร้างเพราะสิหัดให้เป็นพระเอกสิหัดเป็นกุมาร ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะมื้อนี้คืนเป็นพิเศษ <laughs> อิ๊วอ่ะพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะบอกว่าให้น้องบีม แต่งตัวให้เบิ่งแน่แม่นางตองอูอยากเบิ่งอันชุดงามๆที่พี่ซื้อให้ว่าซั่นว่าน้องบีมกะแต่งให้ FC แฟนคลับเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อว่า <coughs> อันสิเป็นกุมารน้อยได้บ่สิหัดเรียนเป็นหน้าตาสิเป็นพระเอกได้บ่ไปเป็นตัวรองได้บ่พี่น้อง ให้คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ
ลิปสติกสีเขียว
อ่ะแต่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 พี่น้องอ่ะขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอขอบคุณ FC แฟนคลับใจดีจากทาง USA อันบอกว่าซื้อสุดให้แล้วกะใส่ให้เบิ่งแน่ว่าสันว่าอยากเห็นว่าสันว่าขอขอบบุญขอบคุณมากๆเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะมื้อนี้กะแม่นางตองอูกะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณชุดสวยๆ จากผู้ใหญ่ใจดีจากทาง USA นะคะ สร้างฝันให้น้องบีมเป็นความจริง ขอขอบคุณมากๆ อ่ะ น้องบีมขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะคะเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ อ่ะ น้องบีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณมากๆ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ว่าเป็นจังใดพี่น้อง เป็นตาคือบ่ เออ คันคือก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อ เอา โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แชร์ กดซับตะไคร้
ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ โอ้ย แสบตา บ๊ายบายค่ะ